สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาพบกับช่อง Saosurin papearn ในตามเด็กเช่นเคยค่ะ ปุ้ยจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปเบิ่งสวนผักกันค่ะ
สิพาท่านผู้ชมชมสวนผักของเฮานะคะ ระหว่างชมสวนนะคะ ปุ้ยก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาถอนหญ้าไปนำเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ระหว่างให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ปุ้ยก็สิเฮ็ดเวียกไปค่ะ เบิ่งวิวนะคะพี่น้อง แล้วก็เบิ่งปุ้ยทำงานนะคะ ก็สิถอนหญ้านะคะ ถอนไปเรื่อยๆ จนกว่ามันสิแล้วนั่นแหละ ตอนนี้กำลังเมี้ยนอันผักบุ้งใบไผ่อยู่ ด้านหลังปุ้ยมันเป็นผักบุ้งแก้วนะคะ หญ้ากำลังเริ่มขึ้นเลยนะคะ แปลงผักทั้งหมดนี่ต้องขยันมาถอนหญ้าออก ว่าซั้นผักบ่ใหญ่แท้ๆ พอถอนแล้วมันก็สิงามแบบนี้ล่ะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกผักกาด กวางตุ้ง ผักชีลาว คะน้า ผักชีไทย อันนี้ก็ผักกาดเขียวปียังทันได้แยก อันนี้ก็จะเป็นพวกต้นบักเขือ ต้นพริก ต้นมะระจีน มะระขี้นก บวบ แตงกวา ข้างๆ ก็มีผักบุ้งแซมพร้อมเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็พวกบักเขือเทศ เชอรี่ หลังจากพาเบิ่งสวนแล้วก็ได้เวลานะคะ มาหดผัก ก็พาท่านผู้ชมมาตักน้ำนะคะ ไปหดผัก เฮ็ดคือๆ ไปซั้นล่ะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็สิพาท่านผู้ชมนะคะ ไปเบิ่งสวนเก่า ตักน้ำใส่บัวแล้วหดน้ำนะคะ เราก็จะไปทำการรดผักที่เราแยกปลูกใหม่ อันนี้ก็จะเป็นผักกาดขาวค่ะ เพิ่งแยกก็ต้องหดน้ำเช้าแลงเช้าแลงค่ะ บ่ซั้นนะคะ มันสิบ่รอด เราก็ตักน้ำมาหดคะน้าฮ่องกง บัดนี้ก็พาท่านผู้ชมไปสวนเก่า มันก็มีพวกผักบุ้ง โหระพา แมงลัก กะเพรา เห็นบ่ มีผักหลายอย่าง ผักเสี้ยน ผักหยังนะคะ มะรงมะระอยู่นี่ก็มี ปลูกได้ต้นสองต้น ก็พาท่านผู้ชมนะคะ เก็บบักถั่วค่ะ เพราะว่าย่างมานั่นเห็นอันหน่วยมันหลายค่ะ ต้นใต้ๆ ก็ป่งหลายโพด มันติดดินติดหยัง บางเทื่อเขาเจ้าเปิดน้ำมา เดี๋ยวน้ำมันไหลหลาก เดี๋ยวมันสิเน่า ก็เลยต้องเริ่มเก็บผักที่มันอยู่ใต้ๆ ใหญ่บ่ใหญ่ก็เก็บแล้ว มันสิมีสองสายพันธุ์ได้ที่ปลูกอันนี้ อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์ไทย เพราะว่าฝักลักษณะมันใหญ่ แต่ถ้าอีกพันธุ์หนึ่งนี่ ฝักมันสิน้อยๆ จ่อยๆ <laughs> พันธุ์ของไทยมันก็สิอวบๆ คือคนปลูกนี่ล่ะค่ะ <laughs> มันสิหน่วยใหญ่กว่า พาท่านผู้ชมเก็บไป เม้ามอยไปค่ะ มาอวดสวนนั่นแหล้ว ฝรั่งเพิ่นว่าปุ้ยปลูกผักบ่ได้กิน ว่าเพิ่นว่า เฮาปลูกนะคะ หม่องใดมีพื้นที่ว่าง เฮาก็ปลูกอย่างละนิดละหน่อยนะคะ ด้วยความที่ว่าปลูกไว้กินค่ะ ผักไทยมันหายาก เพราะว่าเฮาบ่ได้อยู่ในแบบว่าเมืองหลวงของประเทศ แล้วก็บ่ได้อยู่แบบในเมือง เฮาอยู่ออกมาค่ะ ต่อให้อยู่จังหวัดใหญ่ๆ น่ะ ผักไทยมันก็บ่ได้มีขายนะคะ มันมีบางอย่างเล็กๆ น้อยๆ แค่นั้นแหละ ถ้าบ่ปลูกเองผักไทยบ่ได้กินค่ะ อย่าถามหาซื้อออนไลน์ ออนไลน์ก็ มันก็ซื้อได้เป็นบางอย่างหั้นล่ะ บางอย่างนี่มันหลายมื้อกว่าสิฮอด มันก็โรยรา มันก็สิเน่าสิเสีย ดีที่สุดคือถ้ามีที่ดินก็คือปลูกเอง เฮ็ดให้เฮามีผักสดนี่ เก็บไปเก็บมาก็ได้กำบักใหญ่ พี่น้องเห็นบ่ กำใหญ่ๆ นี่เป็นถั่วของไทย พันธุ์ไทยเลยแหละ กำน้อยๆ น่ะมันเป็นพันธุ์ของทางนี้ จีนน่าจะเอามาขายค่ะ มันจะเป็นฝักจ่อยๆ แหม จ่อยๆ ยาวๆ นะคะ ตะมุตะมิ <laughs> เบิ่งไซส์มันแตกต่างกันเลยแหล้ว ดีใจหลายค่ะ ปีนี้ปลูกบักถั่วได้กิน เห็นบ่ เก็บได้เป็นกอบเป็นกำ เก็บได้หลายเทื่อแล้วค่ะพี่น้อง ปีนี้ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ ปลูกผักไทยหลากหลายได้กินค่ะ อยู่หลายปีไปก็เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างว่าผักเฮามันต้องปลูกช่วงใดค่ะ บ่มีผู้ใดรู้ดีส่ำตัวเฮาดอก เพราะว่าแต่ละปีเฮาทดลองปลูกแล้วปลูกอีก สำเร็จแหน่ บ่สำเร็จแหน่นะคะ ประสบการณ์เฮ็ดให้เฮาเรียนรู้ว่าเฮาควรจะปลูกนะคะ ช่วงใด แต่ที่แน่ๆ ปลูกผักไทยต้องมีเมล็ดผักหลายๆ ค่ะ ยามเฮาปลูกบ่ได้ ล็อตแรกมันต้องซ้ำ เอามาเพาะใหม่ ถ้ามีเมล็ดผักน้อยๆ น่ะนะคะ บ่ได้กินค่ะ เพราะว่ามันสิพลาดโอกาส บางเทื่อบางอย่างมันก็เหมาะแก่อากาศ อุณหภูมิส่ำนั้นส่ำนี้จั่งซี้นะ อยู่ไปอยู่มาเฮาสิรู้เองแหละ พื้นที่ที่เฮาอยู่ อันนี้ก็จะเป็นถั่วแขกของสเปนค่ะ อันนี้ก็กินแซ่บได้พันธุ์นี่ มันมีหลากหลายสายพันธุ์อยู่ค่ะ มันก็จะมีพันธุ์ไร้คาง แล้วก็บ่ไร้คางนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์มีคาง <laughs> ปลูกไว้ต้นเดียวแค่นี้แหละ ดกมากนะคะ บ๊ายบายค่ะท่านผู้ชม